ช่วงเดือนกรกฎาคมมันจะมีดาวอาทิตย์เนี่ยมาตรีโกณดาวพฤหัสจะได้เงินเพราะงานใหญ่งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศมีเกณฑ์ได้เงินจากงานใหม่ที่เข้ามา
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ วับทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชะตาครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมหกเดือนนับจากวันนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยครับ
ครับทางช่อง YouTube โหราวาร์ปและเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทอญนะครับปรากฏการณ์ดาวศุกร์เดินกับมฤตยูหกสิบและดาวอังคารเดินคู่กับมฤตยูเจ็ดเดือน
อืม โอ้โห
และอีกหลายๆปรากฏการณ์จึงส่งผลให้ชาวราศีต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงและที่รุนแรงเรื่องความรักมากๆก็คือราศีจิก
พิจิก
นั่นเองสำหรับหัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำเดือนนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สออนไลน์เลขเจ็ดตัวสี่ฐานมหาสัตตเลขนะครับแบ่งชีวิตของคุณออกเป็นยี่สิบเอ็ดเรื่องราวยี่สิบเอ็ดเรือนภพอดีตเจ็ดเรื่องปัจจุบันเจ็ดเรื่องอนาคตเจ็ดเรื่องนะครับสามารถใช้ศาสตร์นี้ในการดูดวงสำหรับคนที่ไม่รู้เวลาเกิดได้สามารถดูได้เลยละเอียดมากโดยไม่ต้องรู้เวลาเกิดนะครับแล้วก็สามารถใช้ศาสตร์นี้ในการจับยามทายได้เหมือนหยิบไพ่ยิปซีคือถามในสิ่งที่ไม่มีในดวงได้พูดง่ายๆถามถึงคนอื่นได้ถามถึงของหายได้อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจับยามทายเมื่อคืนฝันแบบนี้แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยจับยามทายได้
อืมนะ
แล้วก็ดูจิตใจของคนที่เราจะไปดิวหรือปฏิสัมพันธ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้มุ่งหวังขายประกันขายตรงหุ้นส่วนลูกค้าหรือคนที่จะไปจีบคู่เดทก็ดูจิตใจเขาได้อะไรแบบนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเป็นราศีที่มีเกณฑ์เปลี่ยนเมียสูงที่สุด
โอ้โห
capture
คู่ครองและหุ้นส่วนความใหม่อ่าเขาเรียกว่าความใหม่อ่ะนะ
ความใหม่เรียกว่าความเปลี่ยนแปลงแต่มันเปลี่ยนแปลงดีมันดีมากดียังไงมันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าปลดแอก
อ่า อ่าความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอ่า อืม
อิสรภาพอะไรที่เคยทนมานานมันจะไม่ทนอีกต่อไปราศีพิจิกจะเกิดสภาวะกล้าพูดในสิ่งที่ควรพูดหรือกล้าทำในสิ่งที่ควรทำสักทีต้องเรียกว่าสักทีเพราะจริงๆมึงควรทำมานานแล้ว
อ่า อืม อ่า สภาวะนี้ก็เรียกว่าเป็นสภาวะที่สะเทือนที่สุดในสิบสองราศี
มันเป็นความสะเทือนที่คุณเลือกเองคือมันไม่ใช่ว่าเหตุการณ์มันบีบบังคับหรืออะไรแต่มันเป็นสภาวะที่ว่ากูเลือกที่จะปลดแอกนึกออกปะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงหรือรีโนเวทสภาวะของคู่ครองก็คือถ้ามึงไม่เปลี่ยนไป กูก็ต้องเปลี่ยนมึง
ไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจคนเดียวนะบางทีก็คือคู่เขาก็มีความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขาไปอยู่กับมฤตยูเนาะส่วนนี้ก็คือคู่เขาก็มีจากเดิมที่แบบว่าอาจจะไม่ลงรอยหรือว่าไม่ค่อยจะรู้สึกว่ามันโอเค happy แต่ว่ามันก็คือมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันที่มันสามารถที่จะพลิกวิกฤตตรงนั้นให้เป็นโอกาสดีๆใหม่ๆอ่า
ถ้าเกิดดวงคุณมันยังผูกพันร้อยลัดข้ามภพข้ามชาติตัดไม่ตายขายไม่ขาดสักทีนะมันก็อาจจะไม่ได้ไปจากชีวิตคุณแต่ว่าตัวของเขาต้องเปลี่ยนไปอยู่ๆสันดานเปลี่ยนเฉียบพลันคิดว่าเคยเกิดขึ้นกับมนุษย์โลกได้ไหมเกิดได้แล้วนี่ไงเกิดได้หลังจากมฤตยูย้ายเนี่ยถ้าเกิดเขาเรียกว่าไม่ได้มีเวรมีกรรมกับเขามากพอเนี่ยก็มีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนคน
อ่า อ่าก็ต้องเปลี่ยน <laughs> อืม อืม การงานครับสนับสนุนโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้นี่น้ำมันก็จะสองลิตรร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวของก็ขึ้นราคาทุกอย่างนี่ก็รอการขึ้นราคากันมาตามๆกันเลยนะค่าครองชีพถือว่าสูงขึ้นมากๆแต่การลงทุนอันนึงที่อยากจะแนะนำว่าคุ้มมากๆนะไม่มีเสียเลยนะใครพร้อมใครมีทุนรอนที่พร้อมที่จะลงทุนในระยะยาวสามปีห้าปีคุ้มทุนแล้วแต่ระบบแล้ว warranty อีกยี่สิบห้าปีคือการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆหลังจากที่คุ้มทุนแล้วยี่สิบกว่าปีที่เหลือเนี่ยก็ถือว่าเงินที่คุณจะต้องไปจ่ายการไฟฟ้าเนี่ยคุณก็เอามาบริหารชีวิตจัดการในส่วนอื่นๆได้อีกยาวเลยนะโอ้โหยี่สิบกว่าปียาวๆเนี่ยเยอะนะเยอะมากมายแล้วมันเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆจะเรียกว่าไม่มีเสียเลยได้กับได้อย่างเดียวเลยการันตีว่ามากกว่าดอกเบี้ยฝากธนาคารแน่นอนนะครับยังไงก็สนใจนะครับติดต่อได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาและติดตั้งทั่วประเทศนะว่าโอเค
ก่อนจะไปดูดาวเจ้าเรือนการงานดาวอาทิตย์ซึ่งมันก็เดินเสถียรภาพมั่นคงอยู่แล้วเนื่องจากมฤตยูย้ายเนี่ยอ่าจริงๆมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกๆเรื่องถ้าใครไม่มีงานทำหรือตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานแบบไม่คาดฝันสายหมอดูหรือสายมูเนี่ยแหละอาจจะเดินหลงงงๆเข้าไปในหอศิลป์ปทุมวันที่เขาจะจัดงานยิปซีแฟร์ครั้งที่สี่ในเดือนกรกฎาคมนี้แม่งจัดตอนมฤตยูย้ายพอดีเลยแล้วก็เลยเข้าวงการนี้โดยเขาเรียกว่าจับพลัดจับผลูอะไรแบบนี้อยู่ๆถูกจับไปเป็นพ่อหมอแม่หมอแบบไม่คาดฝันอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้
อืม อืมอืม อืม อ่า อ่า อ่าหรืออาจจะเป็นวงการไอทีก็ได้นะวงการไอทีวงการที่เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยคุณไม่เคยอยู่ในวงการเหล่านี้มาก่อนเนี่ยคุณก็ต้องถูกกระชากลากถูไปต้องไปรับรู้เรียนรู้หรือว่าเข้าไปในแบบว่าบังคับให้ต้องเป็น
ไอทีวงการอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์นะ ภาคถูอ่า ที่ดูท่าทางจะมีเกณฑ์ทำคือจะมีคนช่วยเหลือมันจะมีคนเปิดก่อนเนี่ยเพราะมันเป็นภพปัตตนิมันจะมีคนเปิดให้ได้ทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชันด้วยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยตั้งเนื้อตั้งตัวได้ในรอบเจ็ดปีนี้เลยได้ทำแอปพลิเคชันทำเว็บไซต์ทำช่องอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ก็มีเกณฑ์สูงนะครับ
อืมนะ
ส่วนดาวการงานมันจะเด่นมากเลยก็คือเดือนกรกฎาคมหลังสิบเจ็ดกรกฎาคมไปเพราะดาวการงานมันเป็นมหาจักรในภพสุภะจะได้รับการโอบอุ้มช่วยเหลือแบบหนักมากปกติดาวอาทิตย์มันก็มาตรงนี้ปีละครั้งอยู่แล้วแต่ปีนี้มันไม่เหมือนปีอื่นเพราะปีนี้มันมีมฤตยูโยกหลังกรกฎาคมเป็นต้นไปคุณได้รับงานใหญ่ในระดับชาติในระดับ
ไอ้ นี่นะแม่ เลย นี่ อ่า เข้ามา
global ได้หรือถ้าคุณทำงานอะไรอยู่ก็ตามงานของคุณจะถูก up scale จากระดับท้องถิ่นกลายเป็นระดับชาติได้เลย
สเกลขึ้นไปสเกล อ่า โอ้เห็นไหม
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
Up scale เลยฮะอ่า
ช่วงกันยาคุณก็จะได้ เอฟ ซี เป็นครูบาอาจารย์เป็นดาวพฤหัสและนำเงินนำทองมาให้ด้วยเพราะพฤหัสเต็มดวงพฤหัสเพ็ญเดือนกันยา
อืมพฤหัสเนี่ยก็ถือว่าโชคลาภนี่ดีมากนะเพราะว่าเรื่องการลงทุนหรือว่าอะไรงานใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยเพราะว่าพฤหัสก็เป็นเรื่องภพการเงินด้วยพอพฤหัสในภพปุตตะอ่า
พบการเงินด้วยได้ริเริ่มงานใหม่โดยเฉพาะงานสอนต่างๆคุณสอนได้ทุกอย่างคุณอาจขับรถถอยเข้าซองยังไงให้ทีเดียวจบนะคุณยังเปิดคอร์สได้เลยนึกออกปะ
อืม อ่า อ่าฉะนั้น
อะไรก็ตามที่คุณเป็นสอนได้หมดเลย
มองหาโอกาสนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกว่าบางทีไปอยู่ในสภาวะที่รอดาวทำงานจริงๆมันไม่ใช่นะเพราะว่าจริงๆเราต้องพยายามมองหาโอกาสแล้วเมื่อดาวทำงานเนี่ยก็จะส่งผลให้เราขยับเนื้อขยับตัวได้ไปในทิศทางที่ดีถ้าเรารอดาวทำงานอย่างเดียวอ่ะมันก็อาจจะแบบว่าดาวก็ทำงานไปแต่ว่าเราไม่ได้ขยับไปไหนมันก็โอกาสที่มันจะเห็นแสงสว่างตรงนั้นมันก็ยากหน่อย
ทำงานร่วมกับดาวด้วยกันละกันนะต่อมาเรื่องการเงินนะครับสนับสนุนรายการโดยเบอร์นี้เลยครับศูนย์
อ่า เอามา อ่า
หก สาม สาม หก สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เพราะราศีพิจิกจะถูกผลักดันให้เข้าสู่วงการของศาสตร์เร้นลับมูเตลูหลังจากมฤตยูย้ายด้วยการที่ถูกคนอื่นกระชากลากถูไปจะถูกสาวชวนไปหรืออะไรก็ตามแต่พอคุณใช้เบอร์นี้ปุ๊บคุณจะเข้าวงการนี้ได้อย่างเต็มตัวและเป็นใหญ่เป็นโตในวงการนี้ได้เพราะเก้าสามเก้าเก้า
อืม นะ
จะทำให้คุณมีโชคแห่งชัยชนะได้รับการคัดเลือกมีโชคลาภแบบปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณอยู่ๆก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับมีอะไรผลักดันไม่ว่าจะเป็นคนด้วยกันหรือเป็นสิ่งอื่นที่มองไม่เห็นก็ตามผลักดันให้ประสบความสำเร็จหนึ่งในศาสตร์ออนไลน์ก็ได้หรือศาสตร์มูเตลูก็ได้ก็คือคุณจะมีความสามารถโดยเฉพาะเรื่องออนไลน์คุณจะต้องร่ำรวยมี
อืม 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 อืม
passive income หรือเงินไหลจากออนไลน์แน่นอนถ้าใช้เบอร์นี้แล้วก็มีเสน่ห์ที่รุนแรงมากสามหกสี่คือเสน่ห์ทั้งเรื่องร่างกายและเรื่องคำพูดที่คุยกับใครเขาก็รักเขาก็ทำตามและมันจะจบลงด้วยสิ่งที่คุณต้องการอย่างง่ายดายอย่างงงๆนะครับถ้าใช้เบอร์นี้นะครับ
อืม อืม อ่า อืม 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 นะ อ่า
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก หรือที่เพจโหราวาพยากรณ์ได้เลยนะครับมันจะมีดีมากๆสองช่วงคือช่วงแรกคือช่วงเดือนกรกฎาคมมันจะมีดาวอาทิตย์เนี่ยมาตรีโกณดาวพฤหัสช่วงกรกฎานี้จะได้เงินเพราะงานใหญ่ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้หรือต่างประเทศมีเกณฑ์ได้เงินจากงานใหม่ที่เข้ามา
อืม อืม ไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชคนะอันนี้ก็คือมัน
อาเสี่ยงโชคจะเกิดแน่หลังกันยาพฤหัสจะเพ็ญหลังกันยาทำให้หลายราศีดวงดีโดยเฉพาะราศีพิจิกจะมีเกณฑ์ถูกหวยสูงมากหลังงวดสิบเจ็ด
หมดด้วยดาวนะ นะ อ่าอันนี้
กันยาเป็นต้นไป
อัน เพราะฉะนั้นใครที่เขาเรียกว่าคริปโตอาจจะร่วงแล้วก็อาจจะต้องช้อนซื้อแล้วนะแล้วก็
อ่า คริปโตอาจจะร่วงบิตคอยอาจจะร่วงแต่สลากกินแบ่งของเราที่สนามบินน้ำยังคงอยู่เหมือนเดิม
นะ <laughs>
ยังคงฝากความหวังได้อยู่ตลอดไปอ่ามาเรื่องต่อไปครับเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่านะครับ
อ่าอันนี้เห็นไหม อ่ะโห
เรื่อง
นี่ไง
ความรัก
ความรักครับสนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปากเคอร์เมนนะครับช่วงนี้มีภาวะวิกฤตเข้ามาในดวงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลั้วคอบ้วนปากให้สดชื่นไว้ก่อนนะเอาใช้ความหอมสดชื่นในการที่เจรจานะช่วยผูกมัดช่วยให้แบบมีความรู้สึกที่ดีในการกลั้วคอบ้วนปาก สองถึงสาม ครั้งต่อวันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับช่วยให้กำจัดออกมาก่อนนะก่อนที่จะทำลายเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่สนใจติดต่อได้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งทั่วประเทศนะครับเราจะผ่านกันไปทุกซีซั่นนะครับ
เรื่องความรักคนโสดอยู่ต้องเรียกว่า congratulation ยินดีด้วยอย่างยิ่งนะครับ
อา
เพราะคุณจะมีเกณฑ์เจอคู่ที่ปานกับนางฟ้าจากสวงสวรรค์ไหนก็ไม่รู้ในช่วงเดือนกรกฎาคม
อา
ดาวศุกร์เจอกับมฤตยูเล็งลัคนา คุณจะเจอประสบการณ์ทางเพศ
อา
ทางเรื่องความรัก เรื่องอะไรที่แบบเรียกว่าทั้งเดือน
อืม
เป็นช่วงแห่งการผลาญเงินโดยเฉพาะ
อืม
เพราะช่วงนี้คุณจะปาร์ตี้หนักมาก
อา
เต็มไปด้วยสีสันและความบันเทิง
ก็
ช่วงนี้เจอใครก็พร้อมเป็นคู่ได้หมด เลือกไม่ถูกเลยดีกว่า
ประคับประคองสติเพราะว่าดาวศุกร์ก็ค่อนข้างจะส่งพลังเยอะเลย
ช่วงนี้มันจะมีเสน่ห์แบบแปลกประหลาด มีเกณฑ์ไปเจอคู่แถวแบบนิทรรศการหมอดู ยิปซีแฟร์ โหราศาสตร์ อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เขาจัดนิทรรศการสายหมอดูฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ จะมีเกณฑ์เจอคู่แบบแนแนวแนวสายมูมูเตลูด้วยกันเนี่ย
แต่ว่า คือในสถานที่ที่มันอาจจะแบบเป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมก็มีโอกาสนะ
เออ เออ เดือนกรกฎามีเกณฑ์ได้คู่แบบสวยหล่อดูแพงมากนะครับ อันนี้คือคนโสดนะแล้วก็ในช่วงเดือนสิงหาคราวนี้ไม่ใช่คู่มาแล้ว
คนโสดนะ
คราวเนี้ยตัวเราเนี่ยแหละพุ่งไปหาคู่ตัวเราเป็นราชาโชคเลยนะไปอยู่กับปัตตานีเรามีเป็นราชาโชค
ด้วยมิติ มิติที่
คือตั้งแต่เก้าสิงหาเนี่ยหล่อสวยเลือกได้ดีกว่า
อ่าโหแล้วอยู่
คือเจอใครก็พร้อมเรี่ยราดหมด เพราะตัวเองเป็นราชาโชคแต่เป็นปลาแปลว่าอะไร มึงเอาแน่เอานอนกับชีวิตมึงไม่ได้เลย
อืม <chuckles>
แต่มึงดูดีนึกออกปะแต่ว่าตัวเองเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ ตัวเองแบบอะไรก็ไม่รู้งงๆ เขาพาไปทางไหนก็ไปจุดยืนหาอะไรไม่มี แต่แม่งดูดีแล้วมันเป็นดาวอุบัติเหตุด้วย
พอหลังหลังจากนั้นเนี่ย
ดาวอุบัติเหตุแปลว่าอะไร อุบัติเหตุรักไง อันนี้มันจะเกิดสภาวะเดินชนกันแล้วล้มแล้วได้กันนั่นแหละ
ที่สำคัญอยู่กับดาวมฤตยูเนี่ยนานมากนะเรียกว่าเป็น
เจ็ดเดือนนะครับยันกุมภาปีหน้าเลย
ก็เป็นภาวะที่ก็ต้องพยายามสร้างสติกำลังใจกับตัวเองมากๆนะเพราะว่าค่อนข้างจะโอ้โหสิ่งแวดล้อมพาไปจริงๆนะ
เขาเรียกว่าไม่ได้เรื่องแต่ได้ดีคืออะไร คือตัวเองอ่ะเป็นปะไง เขาเรียกว่าถ้าภาษาทางประสิทธิภาพของชีวิตมึงคือมึงไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
นะ
แต่ว่ามันเฮง เรียกว่าไม่เก่งแต่เฮง ถ้าภาษาคนทำงานคือไม่เก่งแต่ได้ดี
อืม อ่า
แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยน
อ่า
ไมค์ทรง mindset ว่าฉันต้องปรับตัวเป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งไม่ต้อง
อ่า อ่าอ่า
มึงไม่ต้องทำหาอะไรมึงก็ได้ดีนึกออกปะ
สำหรับคนที่มีคู่ก็ต้องก็เรียกว่าระแวดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าหนึ่งก็คือตัวเองลำบากเลยที่ว่าลำบากทำใจกับสิ่งแวดล้อมที่เข้ามานะแล้วก็คู่เองก็อยู่ในมฤตยูอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหโอกาสที่มันจะเรียกหวั่นไหวและการเปลี่ยนแปลงสูงเนี่ยอ่า
มัน ลำบากทำใจนะเออ แล้วมันจะอยู่ในสภาวะที่เหมือนกับเพลงของปานธนาพรคืออยากบอกว่าฉันนะทนไหว
อืม อ่า
แต่คงจะไม่ทน
อ่า
ทนไม่ได้และไม่อยากทนอีกต่อไปเขาจะเปลี่ยน
เรียกว่าคนมีคู่แล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีแรงกระตุ้นที่มันค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสร้างตบะให้ดีนะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะเลิกหรอกถ้าเกิดคุณมีวิบากกรรมทำกันมาแบบร้อยลัดเหลือเกินแม่งไม่รู้กี่ชาติกี่ภพนะแม่งถอนยากมันไม่ไปสักทีหรอกแต่มันจะเปลี่ยนไป
อ่า อ่า ถือว่าต้องให้กำลังใจกันนะในราศีพิจิกนะครับยังไงก็ค่อนข้างจะกระทบกับชีวิตพอสมควรนะเพราะฉะนั้นสติก็ต้องมาปัญญาต้องเกิดช่วงโอกาสดีๆนะถือว่าจริงๆมฤตยูเล็งเนี่ยมันมีผลทั้งดีและก็ทั้งไม่ดีในส่วนที่ดีก็คือพุ่งให้เต็มที่นะในส่วนที่ไม่ดีก็ประคับประคองก็ตั้งสตินะครับขอให้โชคดีนะครับในทุกๆท่านนะครับยังไงก็อวยพรกันไปนะสวัสดีนะครับ
อ่า ครับ ครับสวัสดีครับ